วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกแอปนะครับที่เป็นแจกสปินฟรีนะครับผม มันจะมีอยู่สี่แอปด้วยกันนะครับ นี่นะครับก็แจกสปินฟรีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสี่แอปนี้นะครับด้านสี่แอปด้านบนนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราไปเปิดเอ่อ Play Store นะครับ ก็ไป search มานะครับไปกด เอ่อกดโหลดมาก่อนนะครับ เป็นเอ่อ ซี เอ็ม Master นะครับ นี่นะครับเป็นแอปที่ผมใช้อยู่นะครับแอปนี้นะครับ กดโหลดขึ้นมานะครับแล้วก็กดเปิดไปนะ นี่นะครับกดเปิดไปนะแล้วก็มันจะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้นะครับของเกม Coin Master นะ อันนี้ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับเงิน หนึ่ง เอ็ม นะครับบวกด้วยเอ่อสิบสปินนะครับ เรากด Open ไปนะมันอาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับ ก็รอโฆษณาขึ้นไปแล้วก็กดมุมนี้นะครับ กดออกไปนะครับแล้วก็กดเป็นอันนี้นะครับตัวนี้เคมโนผมอาจจะอ่านผิดหน่อยขออภัยนะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นให้เราเลือกเก็บแบบนี้นะครับ เราก็เลือกเก็บไปนะครับแค่นี้นะครับเท่านี้ก็จะได้ไปแล้ว แต่เราก็กดลองกดย้อนกลับใหม่นะครับ อันนี้นะครับมันมีอีกอันหนึ่งนะครับมันจะส่งเป็นโค้ดเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราสามารถกดเข้าไปได้เรื่อยๆอันนี้ก็กดรับอีกอันหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เราก็จะได้เงินมา เท่านี้นะครับเราก็จะแจกแล้วก็จะใช้กดสปินได้เรียบร้อยนะครับ เงินเราก็มีแล้วนะครับ เท่านี้ นี่นะครับมันจะมีเอ่อ นี่นะครับจะเป็นสี่แอปนี้นะครับเราสามารถได้โหลดได้ทุกแอปเลยนะครับมันสับมันเป็นเอ่อ เครือคล้ายๆเดียวกันนะครับมันจะเอาโค้ดมาลงให้เรารับฟรีตลอดนะครับเราสามารถเลือกเข้าไปได้เลยนะครับของแต่ละอัน ถ้าเป็นของอันนี้นะครับเป็นของ Spin Master นะครับเรากดได้เลือกจะเลือกได้เอ่อ Spin หรือ Coin นี่นะครับด้านบนเนี่ย ในส่วนนี้ผมก็จะเลือกเป็น Spin New นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีเอ่อโฆษณาขึ้นมาอีกนะครับ เรากดข้ามไปนะครับกดออกไปแล้วกดเลือกนะครับ ในส่วนของนี้เราก็กดเยสไปนะครับ นี่ครับมันถ้าเรารับไปแล้วมันก็จะขึ้นว่าคุณได้รับของขวัญจากลิงก์นี้ไปแล้วนะครับผม โอเค นี่ในส่วนของ Spin Master ไปแล้ว ซี เอ็ม Master ไปแล้วแล้วก็มาในส่วนของ Spin and Coin นะครับ อันนี้ก็จะเลือกสามารถเลือก Spin หรือเลือก Coin ได้อันนี้ผมลองเลือก Coin บ้างครับ อันนี้เป็นสอง million นะครับ ก็จะกดโอเคครับกด yes ไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เราก็ได้รับแล้วนะครับ มาที่ของ Daily Reward นะครับ ก็นี่นะครับ คลิกเข้าไปเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ได้รับแล้วอีกเช่นกันนะครับ สำหรับ สี่ แอปนี้นะครับ ถ้าของใครเอ่อใช้ไม่ได้ใช้แอปไหนไม่ได้ก็โหลดอีกแอปหนึ่งมา แล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับผม